คำตอบใดที่จะหาเข้ามาหาคุณ คำตอบใดที่จะเข้ามาหาคุณนะคะ มาดูกันนะคะ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ คำตอบใดที่จะเข้ามาหาคุณนะคะ คำตอบใดที่จะเข้ามาหาคุณนะ บางคนอาจจะหาคำตอบเรื่องใดอยู่ แต่ยังหาคำตอบไม่ได้ คำตอบใดจะเข้ามาหาคุณนะคะ อืม เห็นไหมคะ บางคนกำลังหาคำตอบอยู่ มันมีคำถามภายในใจ ที่ต้องการหาคำตอบ แปดดาบนะคะ เรื่องใดนะคะ เก้าดาบ แปดดาบ เก้าดาบ คุณนั่งคุณคิด หรือนอนไม่หลับ วิตกกังวลว่า เอ้ย คำตอบของคุณ สิ่งที่คุณต้องตามหาคือเรื่องใด อืม แต่ไม่ต้องกลัวนะคะ ตัวคุณเป็นคนเฉลียวฉลาดอยู่แล้ว มีความเฉลียวฉลาดมาติดตัวคุณมาตั้งนานแล้วนะคะ ความเฉลียวของฉลาดของคุณไม่มีที่สิ้นสุด คุณเป็นคนที่มีสติปัญญา เป็นพ่อมดแม่หมอได้นะคะ เป็นนักวางแผนที่ดีนะคะ คุณจะสามารถหาคำตอบเรื่องนั้นที่คุณต้องการได้ โดยใช้สติปัญญาของคุณนะคะ ว้าว จากเรื่องที่คุณเครียด วิตกกังวล คิดมาก มีเรื่องที่ต้องคิด ให้คุณคิด คุณคิด The Empress นะคะ คุณจงใช้ความเมตตาต่อตัวเอง ให้ความเมตตาต่อตนเองด้วยนะคะ อย่าทำร้ายตัวเอง ลองตัดคำว่า เออ พอคิดมากไป มันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไร แล้วคุณจงพิจารณาด้วยความฉลาด การที่คุณเป็นคนมีเมตตาใจดีกับผู้อื่น คุณก็ควรมีเมตตาใจดีกับตัวคุณเองด้วยนะคะ เนี่ย คุณมีทางออก มีคำตอบแน่นอนนะคะ ที่จะมาเปิดทางให้คุณ แล้วคุณมีทางเลือกเยอะแยะเลย ลองหยุดนิ่งพิจารณา หันเข้ามาหาตัวเองดูว่าคำตอบของคุณนั้น มันจะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะ Seven of Cups มีทางออกแน่นอน เรื่องที่คุณคิด โอ้ แล้วก็จะประสบผลสำเร็จแน่นอนนะคะ หากใครคิดเรื่องใดไม่ออก มาเปิดไพ่ใบนี้ แล้วก็เจอคลิปนี้ เปิดคลิปนี้มาเจอ ให้รับพลังงานบวก คุณมีทางออกแน่นอน หันมาหาตัวคุณเองนะคะ หันมารักตัวเอง คำตอบของคุณอยู่ตรงนี้นะคะ ทางเลือกของคุณเยอะแยะเลย โอเค ใครผ่านเข้ามาแล้ว รับพลังงานดีๆเลยนะคะ คำตอบของคุณจะนำไปสู่ความสำเร็จนะคะ หกไม้เท้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ